ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเพจังหวัดระยองจับกุมนายสุวรรณวิทย์อายุ สามสิบแปด ปีและนายศุภชัยอายุ สี่สิบ ปี ชาวจังหวัดนครสวรรค์พร้อมของกลางเป็นถังเรี่ยไรเงินทำบุญ ห้าสิบห้า ถัง ใบฎีกาติดข้างถัง หนึ่งร้อยสิบสาม ใบเงินสดจากการเรี่ยไร สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทบัญชีรายชื่อร้านค้า สิบเอ็ด เล่มรถกระบะยี่ห้ออีซูซูสีขาว ทะเบียนหมวดจังหวัดกำแพงเพชรอีกหนึ่งคันหลังได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้าน คุณตำรวจช่วยหน่อย
อืม
มีพระมีวัยรุ่นเอาถังเนี่ยมาเรี่ยไรให้ประชาชนร่วมทำบุญทอดกฐินยังเขียนทอดกฐินสามัคคีด้วยมีที่ไหนทอดกฐินสามัคคีเขามีแต่ผ้าป่าสามัคคีให้มาช่วยกันทอดกฐินหน่อยข้างถังระบุข้อความบอกขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสมทบกฐินสามัคคีเอาเป็นผ้าป่าซ้อนกฐินไปอีกอนุโมทนาสาธุ
อืม
สมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญทอดณสำนักสงฆ์สวนป่าสมุนไพรหมู่ห้าตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีเอาลองสังเกตถังดูเผื่อว่าในท้องที่
เออ
ที่ท่านอยู่
ค่ะ มีการแจ้งวัตถุประสงค์เสร็จสรรพเลยนะ บอกว่าเนื่องด้วยคณะกรรมการและสำนักสงฆ์สวนป่าสมุนไพรได้มีการจัดให้มีการทอดผ้าป่าสมทบกฐินสามัคคีขึ้น เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างศาลาการประเรียนค่ะ ซึ่งขณะนี้ยังขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวนมากในการก่อสร้าง ก็มีการบอกบุญมายังท่านผู้ที่มีจิตศรัทธา ร่วมอนุโมทนาบุญตามกำลังศรัทธาของท่าน เพื่อสร้างให้แล้วเสร็จบรรลุไปด้วยดีกำหนดงานวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้พร้อมกับระบุเนี่ยประธานฝ่ายสงฆ์เรียบร้อยเลย ระบุหมดนะคะ ให้ดูน่าเชื่อถือ ต่อมาก็มีประชาชนที่มาใช้บริการในร้านอาหารแล้วก็ร้านค้าที่พระสงฆ์แล้วก็ชายวัยรุ่นคนดังกล่าวนำถังมาเรียรายวางอยู่เนี่ย ก็หลงเชื่อนะ ร่วมกันทำบุญบริจาคเงินทำบุญกันหลายคนเลยทีเดียวค่ะ
อืมตำรวจก็นำตัว นายสุวรรณวิทย์ กับนายศุภชัยไปสอบสวนก็รับสารภาพว่าเอาถังมาวางเรี่ยไรจริง ไปวางตามร้านอาหารไปขอเขาวาง บอกเอาแล้วเงินน่ะเอาไปสร้างศาลาการเปรียญเหรอจะเอาไปให้เขาเหรอให้วัดหรือเปล่าให้สำนักสงฆ์หรือเปล่าบอกเปล่า เอาไปใช้ส่วนตัว
โอ้
ก็เลยนำตัวไปเพราะว่าตอนที่ไปจับกุมเนี่ยนายสุวรรณวิทย์ตอนนั้นยัง ห่มผ้าเหลืองอยู่เลยอ่ะต้องให้ท่านเจ้าวาดวัดเกตราสุขารมท่านลาสิกขาให้ เนี่ยเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมกับฝากไปยังร้านค้าที่อาจจะมีถังผ้าป่า ตั้งอยู่เดี๋ยวบอกชื่อถังอีกทีนะเดี๋ยวเผื่อสังเกตร้านท่านมีใครไม่รู้เอาฝากเอาถังมาตั้งและข้างหลังข้างๆในเขียนว่าขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสมทบกฐินสามัคคี สมทบทุนในการสร้างศาลาการเปรียญทอดณสำนักสงฆ์สวนป่าสมุนไพรที่จังหวัดสระบุรี ท่านส่งหลักฐานไปได้ที่สภ.เพ ไปร่วมกันเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีเอาผิด
อืม
นะมารศาสนามาหากินน่ะทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม ไม่กลัวตกนรกเลยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ